งามคักงามแน่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า วันนี้ฝรั่งฝั่งโขงพาพ่อแม่พี่น้องมากิน ส้มตำหรือว่าตำบักฮุงจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋ากับผักตั๊กแตนที่ฝรั่งฝั่งโขงไปเก็บมาละจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า คิดอยากจ้ะ ผักตั๊กแตนนี่แซ่บๆจ้ะฝรั่งฝั่งโขงมากับมากินกับตำบักฮุงจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าเข้ากันดีดีแซ่บคักจ้ะรสชาติมันเป็นจังไดรสชาติมันกะ เป็นอันมันๆแน่จ้ะกินแล้วก็คล้ายๆผักกระถินบ้านเฮาล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าออกมันๆจ้ะ กรอบๆมันๆจ้ะ แต่คือผักกระถินคือผักบุ้งบ้านเฮาล่ะเนาะมันหังแซ่บนะจานเด้ มันจะเป็นแบบนี้ มีหนวดบางคนจังฮ้องว่าคือผักตั๊กแตนนี่จ้ะ หนวดมีหยังสิ กินได้เด้อจ้ะเด้อแซ่บจ้ะ อยู่ฝรั่งเศสเขาอั่นเก็บมาขายกันจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเขาเก็บมาขายกำละอัน ห้ายูโรจ้ะบางคนเพิ่นก็ขายสาไอสองกำห้าหรือว่าบางคนเพิ่นก็เฮ็ดกำใหญ่เป็นกำละอัน ห้ายูโรเลยจ้ะบางคนบ่รู้จักที่เก็บเขาก็ไปหาซื้อเด้อจ้ะเด้อ ฝรั่งฝั่งโขงก็เคยอั่นซื้อกินอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าตอนนี้รู้จักหม่องเก็บละ ก็ไปเก็บเอาจ้ะ มาจ้ามาแซ่บๆกับฝรั่งฝั่งโขงจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามีผัดหมี่ด้วยจ้าผัดหมี่เส้นอันนี้จ้ะ เส้นอัน เส้นเขียวเขาเฮ็ดขาดเบิดละ ลวกโดน เส้นเขียวไอ้เฮ็ดมาจากผักนะจ้ะผัก เป็นเส้นหมี่สีเขียวจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า สีม่วงก็จะเฮ็ดมาจากไอ้มันมันแก้วมันนั่น นั่นบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะอันนี้เส้นสีเขียวเฮ็ดมาจากไอ้ผักจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามาแซ่บๆนำกันจ้า อืม แซ่บจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าอืมผักเฮา มากหลายผักตั๊กแตน อืม มาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าแซ่บๆ เส้นหมี่ บ่มีหม่องวางจ้ะวางข้างล่าง ส้มตำกินกับ ผัดหมี่จ้ะ เอามาผัดอันหมี่คือบ้านเราแต่เป็นหนังเป็นสีเขียว แซ่บๆจ้ะผักอันนี้ไผยังบ่เคยลองก็ไปเอาลองมากินเด้อจ้ะ อืม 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 จ้ะ อืม แซ่บสะใจคัก อืม ผัดหมี่ของเรา บ่ได้ขึ้นโต๊ะนำเลย แซ่บๆจ้ะผัดหมี่สีเขียว อืม อืม แซ่บ น้ำไปน้ำจ้ะน้ำแดง น้ำแดงใส่โซดาใส่มะนาวน่ะจ้ะ ผู้ใดยังบ่เคยกินก็ไปอั่น ลองเอามากินเบิ่งเด้อบ่ตายจ้ะ <laughs> ผักตั๊กแตนกินได้จ้ะ แซ่บดี แซ่บนำ เป็นมันๆ ใส่มือนี่แหละจ้ะจังแซ่บ ใส่ซ้อนเดี๋ยวก็จะวางอ่ำซ้อนหยิบผักหยิบตำบักหุ่งอีกจ้ะ บ่แม่นฝรั่งฝั่งโขงได้กินก้อนหมู่บ่ปีนี้ ไปจอบตลอดจ้ะ แซ่บหลาย ปุ่มใจปุ่มใจรสจ้ะมันแซ่บ มันๆกรอบๆ อืมแซ่บจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เอาละจ้ามา แซ่บกับฝรั่งฝั่งโขงจ้ะ เส้นหมี่ของเขาก็แซ่บจ้ะ อืมเดินได้ พ้องโก้แล้วอ่ะเห็นแม่ถ่ายคลิปบ่กล้าย่าง เดินได้ไม่เป็นไร อืม อร่อยก็กินน้ำ ลองน้ำอยู่เรื่อยจ้ะ บ่ซั้นมันสิแค้น ติดนิสัย เคยกิน เอามา ประดับตกแต่งด้วย ผัก ตกแต่งของเราจ้ะ บางคนเพิ่นมักเพิ่นอ่ำ แก่ๆเพิ่นก็กินต่อจ้ะ ฝรั่งฝั่งโขงเอาแต่ยอด แซ่บคักจ้ะ ผัดหมี่ของเฮาก็ได้ ซ่อนอยู่ข้างล่าง ผัดหมี่ก็แซ่บ แซ่บจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า อืม จับไปเลย ผักกรอบๆของเรา อืม อืม แซ่บจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ผัดหมี่ก็แซ่บๆ เอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า วันนี้ฝรั่งฝั่งโขงพาพ่อแม่พี่น้องมากินส้มตำกับผักตั๊กแตนจ้ะ เดี๋ยวก็ผัดหมี่ของเฮานะจ๊ะแซ่บๆจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เดี๋ยวฝรั่งฝั่งโขงจะกินต่ออยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ยังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ฝรั่งฝั่งโขงด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม ที่แน่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของฝรั่งฝั่งโขงนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า วันนี้ไปละจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าขอบคุณทุก คนขอบคุณทุกเม้นขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกยอดวิวนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าไปละจ้าบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ